สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาเสนอเมนู ลาบปลากระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ บักหลายเลยแต่ว่าดูสักสองกระป๋องดูจะเป็นแบบไหน ป๋องเนาะพี่น้องเนาะสักสองสองป๋องดูมันหลายบ่ เมนูปลาป๋องเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาป๋องเบิ่งนะมื้อนี้ เป็นแบบไหนเนาะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลาป๋องเด้อเบิ่ง ลาบปลาป๋องดูมันจะมีแนวไหน อีแซ่บบ่ อาหารทะเลพี่น้องเอ้ย อาหารทะเล ปลาสองป๋องไหม สามป๋องเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อบ่หมดค่อยว่ากัน <laughs> โอ้ ปลาสามป๋องเลยพี่น้องเอ้ย
ก็พอดีสองผม
โอ้คัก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  เอาปรุงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พริกผงพี่น้องเอ้ยพริกผงใส่
นั่นแหละ
พริกผงใส่เด้อ พริกผงก่อนเนาะผง เอาชูรสก่อน มันตึงหน่อย พริกผงเขาดัง <laughs> พริกผงเขาดังพี่น้องเอ้ย พริกผงเขาดัง ชูรสใส่เลยพริกผงนัวใส่เลยพี่น้องเอ้ย เงาบีบพี่น้องเอ้ย เงาบีบ บีบบักเงาพี่น้องเอ้ย นี่บักนาว บักนาวเอาเปรี้ยวหน่อยกันอีแซ่บพี่น้องเอ้ย เอา นาวเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวขัวข้าวขัว ข้าวขัวเด้อละเด้อลาบปลาป๋องเบิ้งมื้อนี่เอาลองเบิ้ง ปลาป๋อง อัน มีอัน ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ ตะไคร้ ลูกโดด หัวเทียมหัวหอมพี่น้อง ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย หอมซอย หอมผักชีอีหลา ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เอาสมุนไพรหลายหลาบลงไป พี่น้องเอ้ย คนเบิ้งที่นี่ อืม คนเครื่องให้ลงเบิ้ง น้ำปลาจังหน่อย พี่น้องเอ้ย ลาบปลาป๋องเบิ้ง ลาบปลาป๋องเบิ้งพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาลองเบิ้ง ลาบปลาป๋อง พี่น้อง รสชาติ มันจะออกมาแนวไหนพี่น้องเอ้ยทั้ง ข้าวคั่วทั้งบักนาวทั้ง ลงไป แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปาด คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาป๋อง อืม เอาทีนี้เอาลองเบิ้ง มีอันผักพี่น้องเอ้ยอันแตงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็อัน กระถินพี่น้องกระถิน กระถินก็อันโฉมน้อยนึง กระถินโฉมพี่น้องเอ้ยโฉมน้อยนึง เข่าเด้อพี่น้องเด้อเขาโอ้ เต็มติ๊บเลยพี่น้องเอ้ยป๊อดข้าวเหนียวแม่ หลายคักแท้ มา มามามาพี่น้องมา วันนี้เอาอัน อืม วันนี้อัน ลาบปลากระป๋องพี่น้องเลย แซ่บๆเบิ้ง อืม อืม ปลาจดจัดเลยพี่น้องเลย เครื่องเครื่อง อืม แมงวันหลายพี่น้องเลย แมงวันหลายครับ มันหอมปลากระป๋อง อืม พี่น้องเลย ลาบปลากระป๋องพี่น้อง ลาบเพื่ออะไรพี่น้องแบบนี้เลือกยำเพื่อลาบ ผมว่าลาบปลากระป๋องแล้วผมว่า อืม อืม เยี่ยม โอ้หนึ่งวันเดียว โอ้ พี่น้องเลย สามป๋องเลยพี่น้อง อืมอืม อืม เบิ้งยง รสชาติเนี่ยแซ่บเลยพี่น้องเลย มีอันมะนาวกับบ่เปรี้ยวเกินไป พี่น้อง มีอัน หอมซีหอมยังกับเขากันพอดีเลยพี่น้องเลยหอม ข้าวคั่ว ปันลาบแหละพี่น้องเลยลาบ ปลาลาบยังไงนะพี่น้อง อืม นี่ก็ผักกระถินนี่พี่น้องเอ้ย ลูกโดดลงไปจะบอกหลายเลยพี่น้อง สมุนไพร ลาบ อืม อืมงอนพี่น้องเอ้ย อืม อืมข้าวเหนียวจ้ำจิ๊บพี่น้อง บักหลายเลย มื้อนี้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ลองลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ ทำคือผมนี่ มันอันรสชาติมันจะเป็นแบบไหน อืม ครับ มันจะจวดจัดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อือหือ อืม อืม แซ่บคัก เมนูอันปลากระป๋องพี่น้อง อืม โอ้เอาติดมือพี่น้องเลย ข้าวเหนียวติดมือ โอ้ปลากระป๋องพี่น้อง อืม อืม เขาติดมือพี่น้องเลย แซ่บขนาด ลาบปลากระป๋อง ลาบปลากระป๋องคือยำปลากระป๋อง ยำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมเรียกลาบไปแล้วไม่มีข้าวขัวเนาะพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้มันตั้งโชว์ซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็จะบ่หมดแล้วแหละหลาย <laughs> พี่น้องเอ้ย อืม เจ้ากฐิน อืม ข้าวเหนียวเหนียวติดมือโดนได้กินพี่น้องเอ้ย อืม ทำยังไงเลยพี่น้องเอ้ย อืม ครับครับ ครับ อืม ชะอมพี่น้อง อืม อืมวัน อืม ชะอม อืมมันเข้าเครื่อง ลูกโดดแดงจึงครึงพริกผงลงไปหอมกุ้นข้าวคั่วลงไปหอมกุ้นเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เยี่ยม กับแตงไงพี่น้องเอ้ย แตงเข้าเนี่ย ของคนเยอะครับ อืมพริกแดงยังครึ่งเลย แซ่บๆเลยพี่น้อง อืม อืม ขอบคุณมือ อืมลองเลย ขอบคุณมือ อืม เขาติดมือข้าวเหนียวพี่น้อง ไม่ได้ปั้นข้าวเหนียวโดน อืม ป๊าบพี่น้องเลย ขับยังไงเลย อืม แซ่บ อืม แซ่บพี่น้องเลย โอ้ เผ็ดขนาด ลูกโดดตัวจัดเลยพี่น้องสมุนไพร อืม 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 โอ้พี่น้องเลย กินกันบักหลายเลย เหลือไว้คนหลังพี่น้องเลย บ่หมดดอกเอาไว้ให้ ลูกน้องกิน ลาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลากระป๋องมันแซ่บอยู่ เอ่ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อระลำเรือกันทุกคน สวัสดีครับ